คือปกติวีเนียร์หินนะมันจะมีแต่สีแบบสีเทาๆสีดำๆเข้มๆใช่ปะอันเนี้ยมันเป็นตัวที่สีอ่อนแล้วรู้สึกว่ามันแบบมันดูเมืองนอกเลย สวัสดีครับกลับพบกับอินทีเรียเพลียช่างและผมปาล์มบุญยวีวันนี้เราอยู่ที่ Privatenirvanathrough เอกมัยรามอินทราเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูบ้านลูกค้าที่เราทำอินทีเรียข้างในกันนะครับเข้าไปดูกันดีกว่านะว่าเราทำอะไรไปบ้างไป อันนี้นะครับก็เป็นงานบ้านหลังแรกเลยนะที่ได้มาจากตอนที่เราทำช่อง YouTube นะครับคืออย่างที่เราชอบบ่นๆกันก่อนหน้านี้ว่าปกติแล้วเนี่ยเราไม่ทำงานนอกเลยเพราะแบบขี้เกียจ แต่ว่าอันเนี้ยคุณลูกค้าเขาก็ติดต่อมานะครับอยากให้มาช่วยดูนิดนึงนะเพราะว่าชอบที่บ้านนะครับชอบงานที่บ้านอยากให้มาดู ก็ได้ก็เลยมาดูคุยไปคุยมาก็แบบคุยถูกคอกันนะชอบอะไรคล้ายๆกันสไตล์เดียวกันเราก็เลยโอเคน่าทำนะก็เลยทำนะครับ <laughs> ฟังดูเล่นตัวอย่างบ้านนี้นะครับเราก็เริ่มทำตั้งแต่ข้างหน้าเลยอันนี้นะเป็นตู้เก็บของนะครับเก็บของเก็บรองเท้าซึ่งไอ้ตู้เนี่ยมันอยู่แบบพื้นที่ภายนอกมันก็จะมีการโดนน้ำโดนฝนอะไรเงี้ย เพราะงั้นอีโครงตู้พวกเนี้ยก็เลยเป็นโครงเหล็กทั้งหมดนะครับผุซีเมนต์บอร์ดตัวข้างหน้าเนี่ยผุวีเนียร์หิน ส่วนพวกนี้ก็เป็นบานเปิดกดกระเด้งทั้งหมดเปิดได้ไหม อย่าเปิดเลยเขาใกล้จะส่งงานแล้ว ตอนนี้คืองานทำใกล้จะเสร็จแล้วเหลือเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ถ้าจำกันได้บ้านตัวอย่างที่เราไปดูนะครับตรงนี้มันจะเป็นผนังก่อขึ้นมาสูงประมาณนี้ อันนี้เราก็ทุบออก แล้วก็กุเป็นกระจก temper นะครับอันนี้ก็คือเป็น requirement ของ owner ว่าอยากแบบเข้ามามองเห็นแต่ว่า ดูมีอะไรกั้นอยู่นิดนึงนะครับ ส่วน living นะครับทำ built-in ผนังนี้เข้าไปตรงเนี้ยเอาไว้ติดทีวีแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยเราทำเป็นชั้นเก็บของซ่อนอยู่ข้างในแล้วก็ทำเป็นบานกดกระเด้งเวลามองก็ดูเหมือนเป็นผนังตกแต่งทั้งแผงแต่จริงๆแล้วคือมีฟังก์ชันข้างในนะครับ นี่เป็นตู้ พวกนี้ก็เป็นโครงไม้ปลูกไม้อัดแล้วก็ทำสีย้อมนะเป็นไม้อัดโอ๊กนะครับ ตัววีเนียร์ข้างหน้าเนี่ยเป็นวีเนียร์หิน ตัวนี้ของ Stone Surface ตัวนี้อยากอวยนิดนึงเพราะว่าแบบเซลล์ดูแลดีมาก คือเหมือนตอนเอามาติดอะบางทีแบบลายมันไม่ได้อย่างที่ต้องการอะไรเงี้ยเซลล์เขาก็แบบช่วยเปลี่ยนแผ่นช่วยนู่นนั่นนี่ให้อะไรเงี้ยประทับใจนะคือจริงๆอะเป็นเจ้าที่ราคาแพงที่สุดเท่าที่เรารู้จักแต่ว่าอะด้วยคุณภาพด้วยบริการอะไรเงี้ยก็ สมราคานะครับส่วนตัวข้างล่างเนี่ยเป็นลิ้นชักทำเป็นหินนะใช้เป็นหิน travertine คือหิน travertine อ่ะมันจะมีความพรุนของมัน เนี่ยความแบบไม่เรียบร้อยของมันอะซึ่งมันเป็นเสน่ห์เป็นความสวยงามของมันนะครับเราก็ปล่อยให้มันพรุนอย่างนี้แหละแล้วก็ขัดด้านนะครับรวมไปถึงตัวหน้าบาร์ลิ้นชักพวกนี้ด้วยนะ เราไม่ค่อยเห็นคนทำกันใช่ไหม เราก็ก๊อป Pinterest มานี่แหละ ตรงเนี้ยคือเราเข้ามุม 45 นะครับ เวลาปิดชนไปมันก็จะแบบจบพอดีเป็นขอบเนี่ยถ้าสังเกตดู อย่างตรงขอบตรงอะไรเงี้ยเราก็จะแจ้งลูกค้าตั้งแต่แรกแล้วว่ามันอาจจะแบบไม่ได้คมกริบนะ เพราะว่าหินมันผุๆนะครับ อย่างหนึ่งตรงเนี้ย เราเบิ้ลมา เพราะว่าเราเอาไว้ซ่อนงานระบบทั้งหมด เอาสายทีวีทิ้งลงไป แล้วก็ ข้างในตรงเนี้ยจะมีปลั๊กอยู่ สายทีวีจะลอยผ่านข้างหลังไป เพราะงั้นจะไม่เห็นสายที่ต่ออะไรทั้งหมด ตรงนี้ก็คือมีกล่องทีวีมีนู่นนั่นนี่ตั้งข้างบนใช่ป่ะเราเตอร์อะไรเงี้ย สายมันก็จะห้อยลงไปในนี้ เดี๋ยวแล้วก็จะมีไอตัวหินนี้มาปิดประมาณนี้ นะ ก็จะไม่มีสายระโยงระยางข้างนอก ถ้าจำกันได้ที่บ้านเก่าอ่ะ มันจะเป็นประตูที่เป็นแบบบานเกล็ดสีขาวใช่ไหม ที่ไม่สวยไม่สวยอ่ะ เราทำเป็นประตูซ่อนเนี่ยเหมือนเป็นผนังตกแต่งทั้งแผงดูไม่ออกว่าตรงนี้คือประตู แต่เนี้ยเป็นแบบกดกระเด้งออกมา แล้วก็ เป็นห้องที่เป็นงานระบบ ตู้ไฟตู้อะไรเงี้ยนะ เนี่ยเนียนมากตรงนี้ มาดูตรง pantry กับ island นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุโครงไม้กุไม้อัดโอ๊กทำสีย้อมทั้งหมดนะครับ ตัว top ตัว backsplash ก็จะเป็น กระเบื้อง Grande ของคอโตอิตาเลีย คือมันเป็นกระเบื้องสำหรับไว้ทำ top อยู่แล้ว มันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆเลย แผ่นแบบ1.20 เมตร 2.40 เมตรสำหรับทำงานครัวโดยเฉพาะ พวกนี้ก็เป็น บานเปิดมีชั้นปรับระดับข้างในได้นะครับ แล้วก็เป็น soft close ทั้งหมด ตรงโคมไฟอันนี้คือ owner ซื้อมานะครับ
ของอะไร
Louis Poulsen PH5 อันนี้อันประมาณ 3-4 หมื่น
รวมกันก็
6-7 หมื่น สองอันนี้ ตรงเนี้ยเขาอยากได้เป็นแบบ island ที่นั่งกินอะไรตรงนี้ได้นะครับ ถ้ามาดูฝั่งนี้จะเห็นว่าเราเซตตรงนี้เข้าไปเวลานั่งได้นั่งเข้าไปได้ เท้าได้แบบเข้าอยู่ข้างใน
แล้วเก้าอี้ควรเป็นแบบไหนอะ
ก็ต้องเป็น stool ที่แบบสูงสำหรับเคาน์เตอร์ 90 เซน คืออี top พวกเนี้ยปกติแล้วโต๊ะกินข้าวมันสูง 75 ใช่ไหมเก้าอี้กินข้าวทั่วไปก็จะสูง 45 ทีนี้พอ top มันสูง 90 ปุ๊บเก้าอี้กินข้าวมันก็ต้องเพิ่มอีก 20 เซนจาก 45 ก็ต้องเป็น 65 ถ้าเกิดเคาน์เตอร์เป็นแบบที่มันสูงกว่านี้ที่ประมาณเมตร 10 เมตร 5อะไรเงี้ย อีสตูมันก็ต้องสูงขึ้นมาอีกวิธีคิดง่ายๆก็คือระยะห่างระหว่างที่นั่งถึง top อ่ะมันจะต้องต่างกัน 30 เซนเก้าอี้ 45 top 75 top 105 เก้าอี้ก็ต้อง ตกเลข
875
ตรงนี้ถ้าจำได้บ้านเก่าเนี่ยจะเป็นประตูบานเปิด เราทุบไปถึงฝ้าเลยเราก็เปลี่ยนเป็นประตูบานเลื่อน ปกติแล้วว่าไม้อัดมันจะยาว2เมตร40ใช่ไหมแต่ว่าประตูเนี่ยมันสูงถึงฝ้าเพราะงั้นไม้อัดแผ่นหนึ่งมันจะไม่พอ เราก็ให้มันต่อข้างล่างเห็นปะตรงเนี้ย
อืมอืม
เพราะว่า มันจะได้แบบไม่อยู่ในระดับสายตาไม่งั้นแบบเวลามองแล้วเราเห็นรอยต่ออะไรเงี้ยน่ารำคาญ ส่วนครัวพวกนี้ก็คือ บิวขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าโครงการให้เป็นบ้านเปล่ามา top กระเบื้องของคอตโต้อิตาเลียแกรนเด้เหมือนกัน backsplash พวกนี้ด้วย อีพวกเนี้ยแพงนะแพงแบบ แพง ต้องเผื่อ <laughs> ตังค์ไว้นิดนึง ปกติเขาจะมีวิธีคิด2แบบแบบว่าขายเป็นแผ่นแล้วผู้รับเหมามาติดเอง
อืม
อย่างนั้นก็อาจจะตกตารางเมตรหนึ่ง 6,000 8,000 อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิด ให้เขาติดตั้งด้วยอ่ะเขาจะคิดตารางเมตรหนึ่งประมาณ 13,000 อันนี้ก็คือใช้แบบนั้นคือจ้างให้เขามาติดซึ่งเขาจะติดเรียบร้อยดูแบบวิธีจบขอบจบอะไรเงี้ยมันคมมาก ดูเหมือนเป็นชิ้นเดียวใช่ป่ะแต่จริงๆอ่ะตัวมันหนา6 มิลเองคือจริงๆอันเนี้ยถ้าจากในตีบตอนแรกที่ทำเสนอลูกค้ามันจะไม่ใช่มูดนี้เลยนะเพราะว่าตอนแรกคือ อยากได้แบบมูจิมูจิญี่ปุ่นญี่ปุ่นแต่พอตอนหลังเนี่ยลูกค้าแบบเปลี่ยนโทนสี อยากให้มันออกแบบน้ำตาลแดงๆนิดๆคือตอนเนี้ยบ้านมันจะกลายเป็นสไตล์แบบ แอบนอร์ดิกหน่อยๆอ่ะ
อืมนอร์ดิกนี่อันเดียวกับสแกนนะใช่ไหมเพราะ
สแกนดิเนเวียนจริงๆอ่ะสองสไตล์นี้มันใกล้กันมากนะอีญี่ปุ่นแบบมูจิมูจิกับสแกนอ่ะ เนี่ยพอเราเปลี่ยนแค่โทนสีนิดหน่อย
อืม
มันก็ให้บรรยากาศต่างกันหรือแม้กระทั่งโคมไฟอันนั้นอ่ะ
อืม
APH5 อ่ะแขวนไปปุ๊บกลายเป็นแบบ ฝรั่งไปเลย
อืม
อันนี้ก็บิวไมโครเวฟเตาอบนะ ตรงนี้ก็เป็น
อ๋อ
นี่เป็นที่เก็บของไอ้พวกนี้ก็คือลูกค้าก็ซื้อมาให้เราติดตั้งให้
เหมือนแบบฝรั่งฝรั่ง
แน่นอน ข้อสังเกตอันนึง ไฟ อันนี้คือไฟที่เป็นหลอด E27 คือมันอยู่ที่ฟังก์ชันการใช้งาน อย่างที่เราบอกว่า EE27 มันให้แสงฟุ้งเท่าๆกัน ซึ่งมันเหมาะกับห้องครัว
อ๋อ
คือห้องครัวที่แบบต้องการความสว่างทั่วทั้งห้องอะไรเงี้ย
อ่า
แต่กับไอ้พวกเนี้ยห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ย เราอยากให้แสงมัน spot ลงเป็นจุดๆใช่ป่ะ เราก็เลยใช้เป็นMR16 หรือ GU10 อะไรเงี้ยก็ได้ ส่วนพื้นเนี่ยอันนี้เป็นพื้นเดิมของโครงการนะครับ จริงๆ ตอนแรกเลยเนี่ยเราจะเปลี่ยนพื้นเป็นตัว SPC ลายหินสีออกแบบเทาๆ สีปูนอะไรเงี้ย ตอนหลังมีการเปลี่ยนนิดหน่อยลูกค้าอยากได้เป็นลายไม้ แต่เราก็บอกแล้วแหละว่าลายไม้ไม่น่าจะโอเค เพราะว่าตอนนี้แบบห้องมันไม้เยอะแล้ว ถ้าพื้นไม้อีกมันจะดูแบบไม้ไปหมดเลย ก็เลยหยุดไว้ก่อน เดี๋ยวใช้พื้นเดิมไปก่อน แล้วเดี๋ยวมีตังค์ค่อยมาเปลี่ยนใหม่ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2กัน พวกบันไดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เปลี่ยนใช้ของเดิมทั้งหมดเลย